สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง ขอบคุณครับ
นัก golf ครับอยู่ที่บ้านแบบนี้ก็ฝึก golf กันได้นะครับเพราะฉะนั้นหลากหลายคนที่มีอาการตี slice หรือตีออกขวานะครับหนึ่งในวิธีการฝึกที่เรียกว่าเป็นอุปสรรคเลยนะฮะในการขวางไม้ golf ทำให้แนวสวิงของเราจะกลับไปไม่คร่อมนะครับแล้วก็ตีได้เหมือนเดิมก็คือการเขาเรียกว่า barrier drill นะครับหรือหาอะไรมาเป็นสิ่งกีดขวางสักอย่างหนึ่ง ลองดูครับผมเอาขวดน้ำนะครับมาตั้งอยู่ตรงด้านหน้าฝั่งนี้ก็คือฝั่งท่านผู้ชมอยู่คือฝั่งนี้ด้านขวาลูก golf เนี่ยนะฮะ ถ้าเราตีชอบออกขวาหรือตี slice ตีคร่อมเนี่ยนะครับมุมวงสวิงเราจะมาจากทางด้านนอกลักษณะนี้แล้วมันจะโดนขวดน้ำก่อน นะครับแต่ทางกลับกันถ้าเราต้องการจะตีให้ไม่โดนขวดน้ำสวิงของเราจะต้อง มาจากทางด้านในมากกว่าแล้วก็ตีออกไป นะครับเดี๋ยวนี้ลองหาขวดน้ำหรือจะเป็นหมอนอะไรก็ได้นะครับมาตั้งเอาไว้ลักษณะนี้เพื่อหาสล็อตในการตีวงสวิงของเรานะครับหลากหลายคนที่ตีออกขวาหรือตีคร่อมตี fade เนี่ยนะครับ แปลว่าแนวสวิงของคุณจะคร่อมเริ่มจาก ไกลๆแล้วตีเบาๆก่อน นะครับเริ่มจากไกลๆแล้วก็ตีเบาๆก่อนพอเริ่มแม่นขึ้นอ่ะขยับเข้าไปใกล้ขึ้นลองวัดขนาดดูซิว่าหน้าไม้ที่มันจะโดนขวดน้ำเนี่ย อ่ะวัดแกปดูแล้วประมาณนี้ไม่โดนนะครับ ถ้าวงครอบลงมาจะโดนนะครับแต่ว่าถ้าลงมาในแนว inside ปกติจะไม่โดน ลักษณะนี้ฝึกที่บ้านให้ได้นะครับจนหาความรู้สึกที่ชินมันคงจะมีลูกที่พลาดบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นลูกที่พลาดบ้างก็ พยายามจำความรู้สึกไว้ว่าทำอะไรให้พลาดนะครับแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนแบบสัญชาตญาณของตัวเราอยู่แล้วว่าถ้ามีสิ่งกีดขวางอยู่ข้างนอกเนี่ยมันจะฝึกได้อยู่แล้วว่าเฮ้ยไม้มันต้องตีให้ไม่โดนนะมันต้องเข้ามาจากทางด้านในยังไง นะครับฝึกไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับหลังจากนั้นพอเริ่มได้ชินแล้วปุ๊บนิดนึงก็เอาขวดน้ำออก นะครับเราก็ลองตีปกติดู นะครับใช้ความรู้สึกใช้ feeling เดียวกันนะครับใช้ feeling ที่ ไม้ golf มันมาจากทางด้านในมากกว่าลักษณะนี้นะครับ ให้เพื่อนๆตกใจนะครับว่าพอสนาม golf เปิดแล้วพอเรากลับไปตี golf กันอีกครั้งหนึ่งลูก slice ลูกออกขวาที่คุณเคย ตีเป็นประจำนั้นจะไม่มีอีกต่อไปเพราะเราฝึกซ้อมที่บ้านครับอย่าลืมมาลองไปทำดูครับ